คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยฮะวันนี้ แฟนไม่รักหรือไงครับ
ลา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 
อย่าพูดถึงมันเขาหายไปแล้วลืมไปแล้วไม่อ่านเลยโอ้โห
หายไปไหน
อะไรหายไปไหน
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
คนที่คอยป่วนตามกวนทุกเรื่องไปคนสุดท้ายก็ไป
ใช่ ที่มันชอบเจอ
จะไปยังเนี่ยผมรออยู่เนี่ย
อีอีอี
อย่าอี
รอแป๊บได้ไหมอ่ะหืม
นี่ผมเอากระดูกทั้งหมดเนี่ยไป
ไปไป
ปลูกก่อนวันนี้คุณกำลังล้อเลียนผมอยู่ใช่หรือไม่
ผมกำลังกวนประสาทคุณอยู่
รู้ตัว
เออรู้ตัว
อยากโดนใช่ไหม
เฮ้ยผมต้องเอาดาบ my sword ซอสพริกไทยหายไปแล้ว
แต่ก่อนผมเรียกว่าสวอตนะเพราะว่าไม่รู้
<gasps> ผมเหมือนกันเลยผมเรียกสวอต
ติด จากใครมาไม่รู้แต่ที่รู้ๆอ่ะเริ่มต้นเรียกสวอตเพราะว่าเล่นเกมออนไลน์ไปเรียกว่าสวอตแมนสวอตแมนสวอตแมน
ต้องมันเป็นเกมเก็บเวลด้วย
จนไปพูดกับฝรั่งสวอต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 
ซอส
คือฝรั่งเขาเรียกว่าอ่านว่าสวอตครับ
แล้วงง เฮ้ยเขาเล่นเกมอยู่แล้วเขากินพวกแฮมเบอร์เกอร์แล้วใส่ซอสอะไรอย่างงี้เปล่าเออ
เกี่ยวเลยฮะเนี่ย
เอาเขาบอกซอส
สวอตสวอตคือแบบบรรพบุรุษคำศัพท์เขาอาจจะบอกว่าโอ้ตอนนั้นกำลังแบบสู้รบมันเมามันหลังจากพักรบกันแล้วเขาก็เรียกคืออาจจะเป็นสมัยก่อนได้ประมาณยุคหินอะไรเงี้ยฮะ
ซอส จิ้มน้ำจิ้ม ฮะยกอะไรนะ
ก็ ยุคหินยุคหิน
อ๋อ
<laughs> ยุคหินนะฮะคุณ
โอเคโอเค
ก็สมัยนั้นอาจจะว่าท่านบรรพบุรุษฮูกังก้าได้กำลังสู้รบแล้วก็พักรบนะฮะคือสมัยนั้นจะมีซอสมะเขือเทศแล้วนะฮะเผอิญว่าท่านฮูกังก้าเนี่ยได้ไปเจออาวุธเป็นคล้ายๆคมแบบมีใบพื้นเรียบเป็นเหล็กนะฮะตอนนั้นเขาก็บอกว่าคือเขาไม่รู้จะเรียกอาวุธอันนี้เรียกว่าอะไรดีฮะคือตอนนั้นผมจำไม่ผิดว่าเขากำลังสั่งอาหารอยู่ในร้านปลาแห่งหนึ่งแล้วก็มันมีซอสมะเขือเทศนะซอสหยิบซอสมาหน่อยสินั่นแหละฮะเขาเลยอาจจะจุดเริ่มต้นของสวอตอันนี้ผมมั่ว
ฮะ โอ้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 
<laughs> ไม่เชื่อคุณมาทางนี้ทำไมเนี่ยผมทางนี้ผมปิดตายแล้วนะ
ก็เหรอ
เฮ้ยใช่ป่าวะจะไม่ได้
ไม่ทางนี้มันมีทางไปต่อเรื่อยๆเออ
เอาเหรอคุณก็ไปต่อเลย คุณได้ไปต่อฮะคุณเอ็ม
จะไม่รู้อะไรบ้างเลย
ผมเพียด
ตรวจแหวก
เฮ้ยคุณหาทางกลับเอาเองนะ
เฮ้ยข้างบน เฮ้ยมานี่ดิ
อ๋อทางนี้ไงโอ้จำที่นี่ได้แล้ว I remember this place
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็วนกลับไปขึ้นที่นั่นอีก
เอาไว้ง่ายคือจำที่ผมบอกเอ้ยคณะคาม่าเนี่ยค่ะ จำที่ผมบอกนะคือตามดินไป ใต้ดินเนี่ยอาจจะมี บ้านเมือง
เออ
นี่ไงฮะบอกแล้วใต้ดินย่อมมี
มีอะไร
ดิน เห็นไหมฮะโอ้โหคุณไม่ยอมเชื่อผม
ก็แค่ฐานกาก
อย่าเอาแล้วกันนะ เวลาไหนที่คุณแบบว่าต้องการนีดมันจริงๆเมื่อตอนที่คุณ
เฮ้ยผมว่าข้างๆรอบๆฐานต้องมี หิน เฮ้ยข้างบนน่ะไม่มีอะไรเฮ้ยข้างบนนู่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 นไม่มีอะไร
โอ้ยแก
<sighs> เราไปหาถ้ำใหม่กันเถอะถ้ำนี้มันหมดประสิทธิภาพแล้ว
คุณอย่าดูถูกครับ
จริงๆมันเราไปกันทุกทางแล้วข้างบนนู่นนี่นั่นโอ้โหแยกสี่แยกห้าแยกสามสี่ร้อยแพร่ง
โอเคงั้นคุณนำครับ lead the way เลยฮะแล้วคุณหาทางออกให้เจอนะ
โหจิ๊บจิ๊บกล้วยหมกหมาหมาขี้ขี้อะไรเนี่ยเห็นไหมเดินกลับมาที่เดิมละ
ถ้าคุณไม่เจองดงดงด
โหอะไรมันจะยากขนาดนั้นโหเนี่ยแค่เดินกลับมาทางนี้
อืม
คนเก่งก็ทำกันรู้เปล่าจำไว้นะหนู
อืม อืม
เห็นเปล่า นี่ทางขึ้นอยู่ไหนไม่รู้ นี่
เออ แหม่ <laughs> ตอนแรกกูสุดแล้วแหละสุดสุด <laughs> แต่มันมั่วเก่งอะ <laughs> นะนี่มั่วเก่งได้โล่ไปเลยฮะ เดี๋ยวถ้าผม
ไม่ได้มั่วหน่อยเขาเรียกว่าคนฉลาด
นั่นงั้นไปขุดตรงใต้บ้านคุณเดือไป
ปะ
ไป ไป
Like a boss
like a boss
เฮ้ยเราต้องไปทางไหน นี่เราต้องลงจากทางนี้
ห้องใต้ดินดิใต้เตียงคุณดิ
เอางั้นนะ
มันจะดูเท่มาก
งั้นผมมานอนผมก็หลอนทุกคืนเลย
เดี๋ยวมันต้อง งั้นคุณจัดการก่อน lead the way ก่อนแล้วค่อยแยกทางเป็นสองทาง แป๊บนึงนะครับผมเช็ค Facebook ก่อนครับคนแอดเพื่อนมานี่เยอะเยอะแยะเลยฮะ
ฮอตไงได้ข่าวช่วงนี้ฮอต
โอ้ไม่ฮอตหรอกครับ เปิดแอร์เท่าไหร่เนี่ย26โอเคครับเรามากันแล้ว ขุดต่อไป หิวบอก
หิวในเรื่องจริงหิวเนี่ย
ผมอิ่มแป้นะ
เออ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 
เดี๋ยวต้องใช้ของเก่าๆให้หมดก่อนนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ นี่คุณไปใส่มันผมตกใจนะว่าเป็นที่ผมเห็นหินตรงเนี้ย โดยที่คุณไม่ได้ปักอะไรเนี่ย ผมจะเห็นเป็นดันเจียนที่เกิดของ
เฮ้ย ฟังเสียงดีๆ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงแมงมุม
เหมือนเขากำลังขุดดินนะฮะ
เสียงซอมบี้
ไม่ มันอยู่ด้านนอกป่ะ คุณขุดไปเดี๋ยวผมไปดูด้านนอก รอบนอกให้
เอ้าแล้วมันจะอยู่ด้านนอกได้ไงนี่ตอนเช้า
ไม่ มันเป็นเสียง เดี๋ยวผมดูให้
มานี่ลงมาเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยวผมดูให้ อ๋อ เออ ใช่ ถ้ำ เพราะว่าหลังคุณเป็นถ้ำแบบ เป็นหุบเขาไง มันไม่มีทางที่จะตัวอะไรอยู่ด้านหลังได้หรอก นอกจากจะเป็นถ้ำ
อ่า
อุโมงค์ เนี่ย เสียงซอมบี้แล้ว
Follow
อ๋อ
Fala Highway เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยนะ เฮ้ยอย่าบังเด้
เรามาพูดประเด็นถึงเรื่องการสอนกันต่อเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยกำลังสนใจ หรือว่าพ่อแม่กำลังดูอยู่กับบุตรหลานของท่านด้วยนะฮะ หรือยังไงก็แล้วแต่ คือถ้าสนใจอยากจะมาเรียนกับลุงพีเนี่ยก็ บอกกันได้ คือต้องถามคุณหลานหรือ คุณผู้ชมก่อนว่าสนใจอยากเรียนกับลุงพีในเรื่องของด้านอะไร นะฮะ ในสิ่งที่ลุงพีเป็นอยู่ตอนนี้ คือตอนนี้ลุงพีก็บอกไม่ได้ว่า จะสอนในเรื่องของอะไร เพราะว่าต้องถามคุณหลานก่อนในส่วนหนึ่งว่าคุณหลานเนี่ยอยากให้ลุงพีสอนในเรื่องของอะไร แล้วคุณหลานเนี่ยอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร อยากเป็นในเรื่องของอะไร
เสียงซอมมันหายไปแล้วอ่ะ
นี่อยู่นี่ผมว่าอยู่แถวนี้ พังต่อหน้าต่อตา นี่ผมว่าอยู่แถวๆนี้แหละ
นี่มันอยู่
Follow the dirt you will see the hole and this is the place เชื่อไหมล่ะว่ามันอยู่บนหัวผมเนี่ย เนี่ย ผมว่ามันอยู่บนหัวผม คุณอยู่ไหนเนี่ยเอ็ม
ข้างบน
คุณจะเจอมันให้ได้เลยใช่ไหม ไม่งั้นมันจะทำเสียงรบกวนคุณอีกใช่ไหม ฝั่งผมเองก็ต้องขุดไปเรื่อยๆเนี่ย ด้วยหลักทฤษฎีที่ผมเชื่อว่ามันต้องอยู่ในหลังดินเนี่ย แต่จริงๆนะ 10% ที่ผมเห็นเพชรเห็นอะไรก็อยู่หลังดินกันหมดเลย ไม่ไกลไม่ไกลนี่เลยเอ็ม เนี่ยไม่ไกลไม่ไกลเนี่ยผมเจอแล้วเนี่ย เนี่ยผมเจอขาคุณเนี่ย เนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
โอเค
เฮ้ยเจอถ่านเป็นที่หมายบอกว่าแถวนี้แหละ เราเฮ้ยเสียงถ้ำ
เออใช่ได้ยินพร้อมกันเลยนี่หว่า
เสียงเพลงถ้ำ
โอ้โหมันไปไกลเรื่อยๆแล้ว
มันเห็นผมหรือเปล่า มันใช้ sensitivity ฝั่งผมเองก็ต้องขุดถ่านต่อไป
เฮ้ยผมเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อเสียงมันหายแล้วเฮ้ยโอ้โห This is a good place
เฮ้ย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 ผมเจอละ
เจออะไร
เจอเหล็ก
โอ้เจอเหมือนผมเลยเด็ ต่างคนต่างเจอ ผมเจอ2อันเองแย่จัง เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าใต้ดินเนี่ยมันมี ทฤษฎีของผมอยู่ แต่ทำไมมันได้น้อยอย่างเลยวันนี้ทฤษฎีของผมเนี่ย เฮ้ยผมว่ามันอยู่หลังดินเนี่ยมากกว่ามั้งเนี่ย
นี่
ไหนเนี่ยเอ็ม เฮ้ย เนี่ยเสียงใกล้ๆนี่แหละตะแวกตะแวกอยู่เนี่ยอ๋อนั่นมันเสียงอันนี้ดีกว่าคุย Facebook นี่มันอยู่แถวเนี้ย ถ้า
โอ้โหใกล้มาก
เนี่ยผมอยู่บนเนี่ยแม่ของผมเนี่ยใกล้ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยกระโดดหยองๆอะผมว่าเป็นสไลม์ โอ้ใช่แน่นอนเลยเนี่ย
เฮ้ยผมว่าผมน่าจะเจอแล้ว
ใกล้ผมเนี่ยของผมเนี่ยใกล้สุดสุดแล้วเนี่ย ใกล้เสียงมันชัดมาก คือมันชัดมากเลยอะค่ะ เนี่ยเสียงมันใกล้มากมันเหมือนอยู่ใต้เท้าเรานี่เอง เสียงมันก็ไม่แน่นอนนะคะมันไปไปมา
โอ้โหขุดจนพังเลยที่ขุด
คืออีชั้นก็ไม่แน่นอนนะคะว่าอีชั้นจะพบเจอไหม
เดี๋ยวขึ้นไปเอา
แต่ที่รู้มันใกล้มาก
ไปครับ
เนี่ยมันใกล้มากเหมือนอยู่บนหัวฉันเลยค่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ด้านล่างหรืออะไรดี คือถ้าเป็นเวอร์ชันสมัยก่อนเนี่ยเรากด F3 นี่เรารู้แล้วว่ามีตัวอะไร ตึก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  ต่างคนต่างขุดคนละที่ฮะรู้ว่ามันจะเจอ